สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 นะคะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงโรคโรคหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเนี่ยจะรู้จักดีเลยละค่ะแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยทำให้เราเนี่ยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะแต่ว่าโรคโรคนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรคสำคัญที่มีความเสี่ยงนะคะเวลาที่จะติดเชื้อหรืออะไรต่างๆก็จะมีอาการที่รุนแรงด้วยนะคะนั่นก็คือโรคเอดส์นั่นเองค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตถึงสถานการณ์ล่าสุดนะคะว่าในปัจจุบันนี้นะคะว่าผู้ป่วยโรคเอดส์นั้นเนี่ยมีจำนวนอย่างไรรวมถึงอัปเดตในเรื่องของการรักษานะคะซึ่งมีข้อมูลหลากหลายมานะคะเป็นระยะระยะในโซเชียลมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาต่างๆของโรคเอดส์หรือว่าการติดเชื้อ HIV นะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกับคุณหมอโดยตรงกันในวันนี้เลยนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอค่ะ ท่านดำรงตำแหน่งนะคะเป็นผู้รักษาการรองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยนะคะขอต้อนรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาจารย์นายแพทย์โอภาส พุทธเจริญค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ที่สละเวลามาในวันนี้นะคะอาจารย์ค่ะค่ะวันนี้อยากจะมาให้อาจารย์เล่าให้เราฟังค่ะอาจารย์ค่ะถึงสถานการณ์ของ เจ้าเชื้อ HIV หรือว่าผู้ติดเชื้อ HIV หรือว่าเอดส์นะคะอาจารย์ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อเป็นอย่างไร การรักษาเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ก็ในปัจจุบันนะครับ ก็การระบาดของโรค HIV นะครับ ก็ยังมีอยู่มาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็เพียงแต่ว่าเราอาจจะไปโฟกัสเรื่องโควิด -19 เยอะหน่อย
ค่ะใช
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าโรค
่ ค่ะ
HIV เนี่ยก็ไม่ได้แผ่วลงนะครับเราคิดว่า
อ๋อ
อุบัติการณ์การติดเชื้อน่าจะน้อยลงในเคสใหม่ เพราะว่าทุกคนก็พยายามจะ
อา
social distancing ใช่ไหมครับ
อา ค่ะ
แต่ก็ตามเนี่ยเราก็ยังเจอทั้งการติดเชื้อใหม่นะครับในคนไข้ติดเชื้อ
อ๋อ
HIV ใหม่ แล้วก็โรคติดเชื้อติดต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆด้วย
ค่ะ อื
ซึ่งเป็นหน้าที่แปลก
ม
เรื่องน่าแปลกใจนะฮะเพราะว่าจริงๆเราคิดว่ามันควรจะลดลงในช่วงโควิด
ค่ะ
-19 แต่ก็ยังเห็นเคสใหม่อยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยเรามีเคสใหม่อยู่ประมาณเกือบๆ
อ๋อ
6,000 คนในประเทศไทย นะครับ
อ๋อ
ก็ตกวันหนึ่งละอย่างน้อย 20 คนนะครับ
โอ้โฮอาจารย์แยกเป็นวันนี้เลยเยอะเลยค่ะอาจารย์
ใช่ไหมวันหนึ่งประมาณ
โอ
20 ค้น
ค่ะโอ้โฮที่เป็นผู้ติดเชื้อใหม่ด้วยไม่ใช่เป็นผู้ที่
ใช่ครับ
มีเป็นติดเชื้ออยู่แล้ว
ใช่ถ้าเรารวมจำนวนผู้ที่ติดเชื้ออยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กับเคสใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขที่ทบกันมาเรื่อยๆเพราะว่าคนที่ติดเชื้ออยู่เก่าก่อนหน้านี้ก็จะเข้าสู่การรักษา
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช้ชีวิตได้นานขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเคสใหม่เติมอยู่ทุกวันวันละ 20 คนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ในบ้านเราเนี่ยจำนวนคนไข้ที่ติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
HIV เนี่ยก็น่าจะเป็นจำนวนกลุ่มประชากรที่กำลัง expand หรือว่าสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืมแล้วกลุ่มของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยมีความแตกต่างจากที่ผ่านมาไหมคะอาจารย์กลุ่มแบบว่ามีอายุช่วงอายุหรือเพศอะไรมีความแตกต่างจากที่ผ่านๆมาไหมคะอาจารย์
คือถ้าเราดู เมื่อสัก30 ปีก่อนนะครับเคสที่เป็นเคสใหม่เราเนี่ยก็จะเป็นชายอายุ 30-40 ปีแล้วก็ติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับ
ค่ะ
ชายผู้หญิงปกติ
ค่ะ
นะครับก็เป็นชายหญิงธรรมดานะครับที่มีความเสี่ยงแต่ปัจจุบันเนี่ยลักษณะของโรคมันเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นชายรักชายเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็อายุก็ลดลงนะครับ
อายุลดลงใช่ไหมคะอาจารย์โอ้
อายุน้อยลงก็เป็นเด็กๆนะเด็กๆวัยรุ่นนะฮะ
โอ
ที่มีค้วามเสี่ยงสูง อันนี้ก็คล้ายๆกันกับทั่วโลกนะครับก็คือกลุ่มประชากรที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มชายรักชายซึ่งพวกนี้ก็จะมีพฤติกรรมทางเพศที่มีความเสี่ยงสูงที่จะติด
อ๋อ อืม
HIV แล้วก็ติดเชื้อโรคที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆด้วย
อืมก็คือเป็นแนวโน้มเดียวกันในทั้งโลกนะคะลักษณะเดียวกันแล้วเจ้าเชื้อไวรัส
ใช่ครับ
HIV เนี่ยนะคะตั้งแต่เรารู้จักมันมาเนี่ยจนถึงบัดนี้เนี่ยตอนนี้มันมีการกลายพันธุ์มันมีความเปลี่ยนแปลงสู้กับเราไปถึงไหนแล้วคะอาจารย์ล่าสุดนี้คือมันเรารู้จักมันดีแล้วหรือยังคะอาจารย์
เรารู้จักมันค่อนข้างดีนะฮะเพราะว่าเรารู้จักคุณสมบัติของมันแล้วก็เราก็เลยมีการรักษาที่ดีเยี่ยมเพียงแต่ว่าการรักษาในปัจจุบันเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันยังไม่ถึงจุดให้หายขาดนะครับแต่ว่าด้วย
ค่ะ
วิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็รู้ว่าแต่ละขั้นตอนต่างๆที่มันเข้าไปในเซลล์ของมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
มันไปทำอะไรบ้างแล้วก็เราก็มียาที่จะไป ยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสที่จุดต่างๆของไวรัสเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการรักษา HIV ในปัจจุบันเนี่ยเรามีวิวัฒนาการจนกระทั่งเราสามารถที่จะควบคุมเชื้อให้
ค่ะ
อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดจนไม่เกิดอาการที่รุนแรง
ค่ะ
แล้วก็คนที่กินยาต้านอยู่จนไวรัสต่ำมากจนที่เราก็ตรวจไม่เจอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะอยู่แล้วก็มีแต่งงานมีลูกได้เพราะว่าเขาไม่
อื ม
แพร่กระจายเชื้อให้คนอื่น
อืมอ๋ออันนี้เป็นข้อมูลที่ฟังทีไรก็รู้สึกว่าโอ้คำว่ารักษาไม่หายแต่ว่าสามารถดูแลแล้วก็ควบคุมปริมาณเชื้อจนสามารถแต่งงานและมีบุตรได้โดยที่บุตรก็ไม่ติดเชื้อ
ใช่ครับ
มีเชื้อ HIV อยู่อันเนี้ยฟังทีไรก็รู้สึกว่าเหมือนสำหรับภาษาประชาชนทั่วไปก็คือเหมือนหายใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือเหมือนหายสามารถใช้ชีวิตมีคุณภาพชีวิตได้เหมือนคนธรรมดา
ใช่ครับ สิ่งที่ยัง เป็นประเด็นก็คือนิดหน่อยก็คือต้องกินยาต้าน
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นเองแต่ว่า ด้วยวิวัฒนาการปัจจุบันเนี่ย ยาต้านทำให้อายุขัยของเขาเนี่ยใกล้เคียงคนปกติ
อื
เราสามารถที่จะ
ม
ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติแต่งงานมีลูกได้สามารถไปเข้าโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำงานใช้ศักยภาพของตัวเองได้เหมือนคนปกติทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
ติดอยู่แค่ยังต้องทานยาอยู่
อื
นะครับ
มก็เหมือนเบาหวานความดันไหมคะอาจารย์ที่เรายังคงต้องทานยาเป็นประจำเพื่อควบคุมอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับแต่ว่าในอนาคตนะฮะมนุษย์ก็มีความพยายามที่จะเอาชนะให้หายขาดไปเลย
ค่ะ อืม
ด้วยการคิดค้นการรักษาที่ไม่ต้องกินยาละให้
ค่ะ
รักษาให้หายขาดไปเลยซึ่ง
โอ้โฮ
ก็ต้องรอดูข้อมูลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยยาที่ใช้รักษาเนี่ยก็ยังต้องกินอยู่ทุกวัน
ค่ะ
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยรูปแบบของการใช้ยาเนี่ยนะครับก็จะเป็นยาที่ออกฤทธิ์ระยะยาวขึ้นเช่นไม่ต้องกินทุกวันละอาจจะกินเดือนละเม็ดนะครับหรือว่าเป็นยาฉีด
ยาวขึ้น ค่ะ อืม
เดือนหรือ2เดือนครั้งแล้วก็อีกหน่อยเราอาจจะเห็นยาต้าน
ค่ะ
HIV เป็นแบบยาฝังเลยนะครับซึ่งไม่ต้องมานั่งกินทุกวัน
ค่ะ อันนี้พออาจารย์พูดนี่นึกไปถึงยาคุมกำเนิดซึ่งคุณผู้หญิงก็จะต้องเป็นทานวันละเม็ดอันนี้ต้องทานทุกวันที่เป็นถ้าเป็นเม็ดคุมกำเนิดอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าเป็นฉีดก็จะแบบอ้าวเพิ่มขึ้นมาหน่อยหรืออะไรเป็นฝังนี่ยิ่งยาวก็คือลักษณะเหมือนกันเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ คล้ายๆกันฮะอันนี้ก็จะทำให้การอยู่สะดวกขึ้นนะฮะการใช้ชีวิตสะดวกขึ้นไม่ต้องมานั่งจำว่ากินยาไปหรือยัง
ค่ะ อาอาจจะมีงั้นเดี๋ยวอาจจะเกิดอาการหลงลืมได้นะคะซึ่งเจ้าเชื้อ
นะครับ ครับ
HIV เนี่ยเรารู้จักเขาดีแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากแล้วเราก็รู้จักธรรมชาติเขาแต่จริงๆอะอยากจะย้อนถามอาจารย์เลยว่า หลังจากที่มันเข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยมันมีระยะฟักตัวแค่ไหนยังไงเพราะจูได้ข่าวว่าเห็นบอกว่ามีการป้องกันได้ด้วยเหมือนมียาที่สามารถป้องกันได้ถ้าเกิดว่าไปสัมผัสเชื้อ
ครับ ครับเอาคำถามแรกก่อนนะครับเรื่องของอาการเนี่ยโดยทั่วไปเวลาติดเชื้อปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะยังไม่เสียชีวิตทันทีหรอก
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมันจะต้องมีระยะเวลาที่เชื้อเข้าไปในเซลล์แล้วก็ทำให้เกิดระยะแฝง
ค่ะ
นะครับซึ่งระยะแฝงเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ 7-10 ปี
7-10 ปี
จนกระทั่งถึงคนไข้เนี่ยมีอาการในระยะสุดท้ายที่เรียกว่าเป็นเอดส์นะครับ
ค่ะ
มันก็จะใช้เวลาประมาณนั้นนะครับ 7-10 ปีเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ในคนที่อยู่ในระยะแฝงก็จะไม่มีอาการใดทั้งสิ้นเลย
ค่ะอาจารย์
ถ้าไม่ไปตรวจเลือดก็จะไม่ทราบนะครับอันนี้จะเป็นคว
อ๋อ น่ากลัวไหมคะอาจารย์
ามน่ากลัวเพราะว่าถ้าเราไม่มีการอะไรเราคิดว่าเราไม่ติดนะครับแต่จริงๆเราอาจจะมีเชื้อไวรัสอยู่ถ้าเราเคยมีความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ อืม
ในปัจจุบันก็มีคนพูดถึงว่าถ้าเราทำให้คนไข้กลุ่มนี้นะฮะที่ไม่มีอาการเนี่ยเข้าถึงการตรวจเทสได้อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อมารักษาเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเขาอยู่นานขึ้นแล้วก็สามารถลดการแพร่กระจายเชื้อได้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ทีนี้คำถามที่2ก็คือเรื่องของการป้องกัน
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยการป้องกันก็จะมี option เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยพูดถึงการป้องกัน HIV ก็ถุงยางอนามัย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยการใช้ถุงยางอนามัยก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับก็มีการใช้ยานะครับยาต้าน HIV ซึ่งจริงๆมันเป็นการยารักษาแหละ แต่เอามาดัดแปลงสูตรทำให้
อ๋อ ค่ะ
สามารถที่จะใช้ป้องกันด้วยได้ด้วยนะครับก็เป็นการป้องกันก่อนที่จะไปสัมผัสที่มีความเสี่ยงสูง
ค่ะ ก่อนที่จะไปสัมผัสใช่ไหมคะ
ก่อนสัมผัสนะฮะ
อ๋อ
การใช้ยาเพื่อป้องกันมี2แบบแบบแรกคือก่อนจะไปสัมผัส
ค่ะ ค่ะ
เราเรียกว่าการใช้ยา PrEP นะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบ สัมผัสไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเรียกว่า post exposure prophylaxis เรียกว่ายา
ค่ะ
PEP นะฮะซึ่ง
อ๋อ
ทั้งสองแบบเนี่ย ใช้ยาต้านเหมือนกันแต่คนละสูตร
ค่ะ อ๋อ
คนละสูตร ทั้งสองแบบเนี่ยมีประสิทธิภาพในการที่จะป้องกัน HIV อย่างดี
อื
นะครับ
มจริงๆพออาจารย์พูดอย่างนี้ก็วกกลับไปเหมือนยาคุมกำเนิดคล้ายๆเหมือนกัน
ครับ
ยาคุมกำเนิดก็กินมันจะมีแบบที่คุณผู้หญิงต้องกินก่อนไปมีเพศสัมพันธ์อันนั้นกินเป็นประจำใช่ไหมคะกับยาคุมฉุกเฉินใช่ไหมคะอาจารย์หลังจากมีเพศสัมพันธ์ปุ๊บแล้วอุ๊ยไม่ได้ป้องกันทำไงดีก็เอายาคุมฉุกเฉินนี้มากินก็คือเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ลักษณะการ
ครับ ฮะ ฉุกเฉินใช่ ครับครับ หลักการคล้ายๆกันนะครับก็คือมีการใช้ก่อนไปสัมผัสแล้วก็หลังสัมผัส
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับ
มนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าแค่สูตรยาจะเป็นคนละสูตรกัน
ใช่ครับสูตรยาเป็นใกล้ใกล้เคียงกัน
ค่ะ แล้วอย่างนี้ยาสงสัยเรื่องของยา PrEP ค่ะอาจารย์ยาที่กินก่อนอย่างนี้คือ เราทุกคน หรือว่าเราเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเราสามารถกินเป็นประจำทุกวันได้ไหมหรือว่าก่อนที่จะไปเสี่ยงเฉพาะเป็นครั้งๆหรือยังไงคะอาจารย์
การใช้ยากินเพื่อป้องกันหรือว่า PrEP เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีอยู่2แบบแบบแรกก็กินทุกวัน
ค่ะ อ๋อมีแบบกินทุกวันด้วย
แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือกินแบบ on demand
อ๋อ
on demand ก็กินก่อนที่จะไปสัมผัส ที่มีความเสี่ยงสูง
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลนะครับในการใช้เทียบกันระหว่างกินทุกวันกับกิน on demand เนี่ย ประสิทธิภาพใกล้เคียงกันแต่ว่ามันใช้ได้กับกลุ่มประชากรที่เป็นชายรักชายเท่านั้น
อ
ถึงจะใช้สูตรที่เป็นแบบ
ืม
on demand หรือว่า ใช้ล่วงหน้าก่อนไม่กี่ชั่วโมงได้ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มประชากรผู้หญิงนะครับอาจจะใช้
อ๋อ ค่ะ
on demand ไม่ได้
อ๋อ
นะครับเพราะว่าระดับยาในเนื้อเยื่อ ในเนื้อเยื่อของผู้หญิงและก็ผู้ชายตรงที่สัมผัสโรคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มัน
ไม่เท่ากันอ๋อ
สูงไม่เท่ากัน
โอเคเข้าใจแล้วถ้าเกิดเป็นเหมือนฉุกเฉินเนี่ยหรือ on ก่อนเป็นครั้งๆพูดไม่ใช่ฉุกเฉินพูดผิดก่อนเป็นครั้งๆเนี่ยจะสามารถใช้ในกลุ่มผู้ชายผู้ชายแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงชายไม่ได้เพราะว่าในเนื้อเยื่อผู้หญิงตัวยามันไม่สูงพอ
ในชายชาย ใช่ครับ ไม่อาจจะไม่สูงพอครับต้องใช้เวลานานกว่านั้น
อาจจะไม่สูงพอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเป็น PrEP ที่ใช้ในกลุ่มผู้หญิงเพื่อการป้องกัน
ครับ
จะเป็นแบบต้องกินไปเรื่อยๆ
กินทุกวัน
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 แล้วมันมีผลอะไรไหมคะอาจารย์ถ้ากินยาอันนี้ทุกวัน
จริงๆอันเรื่องของ PrEP เนี่ยนะครับอันที่เขาคุยกันก็คือเรื่องประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพเนี่ยจะเกิน
ค่ะ
90% บางที
เกิน 90อืม
95% ด้วยซ้ำไปในการที่จะป้องกันการติดเชื้อ HIV
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในการที่กินในระยะยาวเองเนี่ยนะครับมันก็อาจจะต้องมี การติดตามเรื่องของการทำงานของไตเป็นระยะระยะแล้วก็การทำงานของกระดูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
ซึ่งอันนี้ก็ สถานบริการที่ให้เรื่องของ PrEP Service เนี่ยเขาจะมีการมอนิเตอร์อยู่แล้ว
ค่ะ อื
นะครับก่อนที่จะมา
ม
refill PrEP เนี่ยนะครับก็จะมีการตรวจค่าไต
ค่ะ ค่ะ
อยู่เป็นครั้งครั้ง
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นในกรณีที่ผู้ที่ทำงานเสี่ยงมีความเสี่ยงมีไลฟ์สไตล์ที่เสี่ยงที่รู้ว่าตัวเองเสี่ยงถึงจะเข้าไปรับยาแบบนี้นะคะ
ครับ
ในคนปกติที่อาจจะไม่ได้มีอะไรที่เสี่ยงแบบนั้นใช้คู่ชีวิตธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปรับยาตัวนี้ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเราก็แนะนำการใช้ PrEP เนี่ยในกลุ่มประชากรที่มีความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับก็ข้อดีในปัจจุบันคือ เรื่องของ PrEP เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ทุกสิทธิ์นะครับอยู่ในระบบของ
ทุกสิทธิ์อ๋อเข้าสิทธิ์รักษาได้
สปสช.
อ๋อนะคะโอ้อันนี้เดี๋ยวรายการน่าจะเป็นหนึ่งช่องทางที่อยากมาช่วยประชาสัมพันธ์สำหรับหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะคะ
แล้วด้วยนะครับ ครับ
ยานี้สามารถช่วยในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้สามารถกินก่อนที่จะไปเสี่ยงได้นะคะและที่สำคัญก็คือสิทธิการรักษา
ครับ
สามารถเข้าถึงได้สปสช.ได้ประกันสังคมได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ประกันสังคมยังไม่ได้
ยังไม่ได้
นะครับในสปสช.เนี่ยได้แน่นอน
ได้โอ้โฮอันนี้ของสปสช.นำไปก่อนนะคะยังไงถ้าใครเนี่ยมีสิทธิ์รักษานี้ก็เข้าถึงตรงนี้ได้ไปรับยาได้เพราะว่าถ้ารู้ว่าตัวเองมีอาชีพที่ค่อนข้างเสี่ยงนะคะ
นะครับ ครับ
อันนี้ก็คือในกลุ่มของ PrEP ใช่ไหมคะอาจารย์ก่อนอันนี้มีอะไรเพิ่มเติมที่อาจารย์อยากเสริมสำหรับ
ครับ
PrEP ไหมคะ
ในอนาคต ยา PrEP ก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นยากินอยู่ที่ไหน
อืม
PrEP จะเหมือนยาฉีดจะเป็นยาฉีดเหมือนการรักษาเลย
ค่ะ อา
นะครับเช่นฉีดแล้วก็กันไปสัก6เดือนอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ โอ้นี่คือสามารถมองภาพเป็นเหมือนยาคุมกำเนิดได้เลย
ครับ
ยาคุม HIV <chuckles> เหมือนยาคุมเชื้อ
ในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นรูปแบบของการรักษาแล้วก็การป้องกันโดยใช้ยาฉีดทั้งหมด
อืมนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือกำลังพัฒนาวิจัยกันอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้ก็คือในส่วนของยา
ใช่ครับ
PrEP นี่ก็คือยาก่อน
ครับ
ป้องกันก่อนที่จะไปสัมผัสเชื้อนั่นเอง
ครับ
ต่อมาเป็นกลุ่มที่2ที่อาจารย์บอกในกลุ่มของยาป้องกันเรียกว่ายาโพสใช่ไหมคะแต่เราชื่อเรียกว่าเป๊ป
เป๊ป ฮะ เป๊ปฮะ PEP ก็คล้ายๆกันนะครับก็เป็นยา
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ไว้สำหรับรักษานั่นแหละเพียงแต่ว่าเอามาทำเป็นสูตรแล้วก็กินในกรณีที่เพิ่งไปสัมผัสที่มีความเสี่ยงมาแล้วก็ควรจะเริ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยานี้ภายใน72ชั่วโมง
72 ชั่วโมง
หลังจากที่มีความเสี่ยงสูงเช่นสมมติ
ค่ะ
ถุงยางรั่ว นะครับก
ค่ะอ๋อถุงยางรั่ว็
รีบมาเลยหรือว่าคนเก็บขยะ
ค่ะ
ไปเก็บขยะแล้วบังเอิญเข็มตำแต่ไม่แน่ใจว่าเข็มนั้นเป็นเข็มที่เขาใช้ฉีดสารเสพติดหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นที่ที่ใช้ยาเป๊ป
อืม
นะครับ ก็รีบมาประเมินแล้วก็กินยาภายใน72ชั่วโมง
อืมนะคะจริงๆบุคลากรทางการแพทย์ก็เป็นหนึ่งอาชีพที่ค่อนข้างเสี่ยงกับพวกเข็ม
นะครับ
<chuckles> ของมีคม
ใช่ครับ
ทันตแพทย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
<chuckles>
ยาเป๊ปเนี่ยก็จะมี2กลุ่มที่ใช้ก็คือกลุ่มที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ทำงานในโรงพยาบาล
ค่ะ อา ค่ะ
อีกกลุ่มนึงคือเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงในรูปแบบต่างๆใช่ครับ
ค่ะ ค่ะที่อาจารย์ได้ยกตัวอย่างให้นึกออกนั่นเองซึ่งการรับประทานก็คือ72ชั่วโมงหลังจากที่ไป
ภายใน 72ชั่วโมง
ภายใน72หลังภายหลังจากที่ไปเสี่ยงมาแล้วนะคะ
หลังจากที่สัมผัสครับ
ก็คือประมาณ3ไม่เกิน3วันถูกไหมคะอาจารย์
ไม่เกิน3 วันแต่ว่าไม่ใช่ให้รอ3วันนะฮะยิ่งเร็วยิ่งดี
ค่ะ โอเค ยิ่งใช้ยิ่งไม่ค่อยดีนะรีบมาดีกว่าอย่าให้เกิน3วันเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครชมรายการอยู่แล้วก็เอ๊ะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเพิ่งไปเสี่ยงมาเมื่อวานไม่แน่ใจอะไม่ชัวร์รีบไปพบคุณหมอดีกว่านะคะ
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็คือยา PEP
ครับ
นะคะ
แล้วมี
ยากลุ่มนี้เนี่ยสามารถเข้าไปมีเพิ่มไหมคะอาจารย์
ครับมีเรื่องเป๊ปนี่เพิ่มนิดหนึ่งฮะตอนนี้เข้าบรรจุในสิทธิประโยชน์สปสช.เหมือนกัน
ได้ค่ะ อา เข้าสปสช
นะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยในประเทศไทยล้ำหน้ามาก
ค่ะ
ทั้ง PrEP แล้วก็ PEP เนี่ยสามารถที่จะเบิกสปสช.ได้
ค่ะ อาอันนี้เนี่ยกำลังจะถามเลยค่ะอาจารย์ว่าทีเนี้ยสนใจในเรื่องของยาการป้องกันการติดเชื้อแล้วเนี่ยเราต้องไปหาคุณหมอที่ไหนได้บ้างคะอาจารย์ในสิทธิ์การรักษาแบบนี้หรือว่าแบบ
นะครับ ตอนนี้
ค่ะ
สำหรับสปสช.นะครับก็เป็นสถานที่ให้บริการของรัฐบาล
ค่ะ รัฐบาลค่ะ
นะครับที่สามารถที่จะจ่ายได้
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยเองเนี่ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้บริการทั้ง PrEP แล้วก็
อา ค่ะ ค่ะ
PEP
อืมนะคะจริงๆก็คือน่าจะไปที่นี่ก็จะครบทุกอย่างศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยนะที่อังรีดูนัง
ครับ ครับ
ริมถนนนะคะสามารถเข้าไปติดต่อได้นะคะซึ่งนี่ก็เป็นในส่วนของยาป้องกันนะคะเราก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ในปัจจุบันนี้แล้วต่อมาเป็นเรื่องของการรักษาค่ะอาจารย์
ครับ
หลังจากที่เราติดเชื้อมาแล้วเราจะรับการยืนยันตรวจยืนยันยังไงบ้างว่าเราเป็นผู้ที่มีเชื้อ HIV อยู่ในร่างกายเป็นผู้ติดเชื้อแล้วค่ะอาจารย์
ครับอันนี้ในแง่ของการวินิจฉัยปัจจุบันก็มีข้อ พัฒนาเยอะแยะนะฮะ
ค่ะ
คือมีวิวัฒนาการในการวินิจฉัยเนี่ยสมัยก่อนการตรวจวินิจฉัย HIV มาโรงพยาบาลมาคลินิกตรวจเลือดนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเริ่มมีการตรวจแบบง่ายๆที่บ้านแล้วด้วย
อา
นะครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะอาจารย์
ก็คือตรวจโดยใช้น้ำลายคล้ายๆกับตรวจโควิดนะครับ
อ๋อ
ก็รู้เบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ถ้าผลเป็นบวกก็มา
ค่ะ
confirm ที่โรงพยาบาล
โอ
อันนี้จะเป็น้วิวัฒนาการที่ทำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ยสามารถที่จะรู้เองเบื้องต้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เข้าถึงการรักษาได้เร็วขึ้นตรวจเร็ววินิจฉัยเร็วรู้เร็วรักษาเร็ว
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
นะครับ
ดีมากเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าจริงๆคือ แม้ระยะเวลาจะผ่านมาล่าสุดแบบว่าเห็นใน Social ก็ยังเห็นบางกลุ่มที่เด็กหรือว่าคนที่ว่า จะติดไหมเขาไปทำอันนี้ๆๆมาจะติดไหมคือเขาอะไม่กล้าไปตรวจค่ะอาจารย์บางทีมันมีความกลัวหรือความอะไรกลับมาถามใน
ครับ
Social ว่าเขาไปโดนอย่างงี้ๆๆมาเขาจะติดไหม HIV จะติดไหมจะเสี่ยงไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสามารถซื้อมาทำด้วยตัวเองเบื้องต้นได้โอ้โฮจะดีมาก
ใช่ครับตอนนี้สามารถมันมี2แบบนะครับแบบที่ตรวจในช่องปาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับแบบที่เจาะปลายนิ้วนิดหน่อยนะครับนี่ก็จะใช้ตรวจได้เหมือนกันเบื้องต้นที่บ้าน
ค่ะ
นะครับสามารถสั่งซื้อได้
ค่ะ อื
แล้วก็ที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยเองก็มี
ม ค่ะ
ชุดตรวจพวกนี้จำหน่ายสามารถสั่งออนไลน์ได้ด้วย
สั่งออนไลน์ก็ได้โอ้โฮอันนี้ดีสุดๆเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าจะให้เดินทางไปซื้อก็เครียดอยู่สำหรับเข้าใจน้องที่เสี่ยงอยู่เขาก็จะมีความกังวลมีความอะไรหลายอย่างถ้าสามารถสั่งออนไลน์มาที่บ้านก็จะเร็วที่สุด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับหลักการคือต้องให้คนที่มีความเสี่ยงเข้าถึงได้ง่าย
อา
นะครับ
เยี่ยมเลยค่ะอาจารย์นะคะโอ้โฮตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะเข้าถึงได้นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับใครที่กำลังกังวลใจหรือว่ามีความเสี่ยงอยู่ตอนนี้ไม่กล้าที่จะไปตรวจหรืออะไรก็ตามเนี่ย น้องๆนะคะสนใจสามารถลอง search ดูได้ว่าชุดตรวจ HIV ใช้คำว่าชุดตรวจ HIV ด้วยตนเองถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ชุดตรวจ HIV ด้วยตนเองนะคะสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้จากทางศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยน้องซื้อมาแล้วลองตรวจเลยด้วยความสบายใจเบื้องต้นถ้าเป็นบวกมันก็จะขึ้นให้เห็นเหมือนเราตร
เป็นตรวจ ATK ใช่ฮะใช่คล้ายๆกัน
วจโควิดเลยใช่ไหมคะ รอเวลาปุ้งขึ้นมา
ครับ แต่ว่าต้อง confirm นะฮะเพราะว่าการตรวจบางทีมันจะมี
2ขีด <chuckles>
ข้อจำกัดคือมันต้องมีการตรวจ ตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อยืนยันจากการตรวจตามมาตรฐาน
ซ้ำค่ะ อ๋อนะคะก็ตรวจไปก่อนเบื้องต้นถ้ามันเป็นมีอะไรขึ้นมาก็รีบมาตรวจซ้ำจะได้เข้าสิ่งสำคัญคือถ้ารู้เร็ว
นะครับ ครับ รักษาเร็ว
รักษาเร็วแต่จริงๆอยากจะเชียร์ว่าถ้าเกิดสงสัยอะไรยังไงมาตรวจกับคุณหมอเลยดีกว่าจะได้เร็วกว่าแต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆติดธุระจริงๆก็อันนี้ได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
พอ ตรวจยืนยันเรียบร้อยเป็นมีเชื้อแล้วคุณหมอจะรักษายังไงบ้างคะปัจจุบันนี้
ตอนนี้เราแนะนำให้เริ่มรักษาเร็วที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคนที่รักษาเร็วเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะไม่ถูกทำลายจากไวรัส
ค่ะ
พอภูมิคุ้มกันขึ้นเร็วปุ๊บเนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องอายุขัยที่จะใกล้เคียงคนปกติ
อา อา
นะครับแล้วก็ถ้าไวรัสลดลงเร็ว นะครับก็ไม่แพร่กระจายเชื้อให้แฟนนะครับหรือว่าให้คู่นอน
ค่ะ ค่ะ คนอื่นๆการรักษาก็คือทานยา
ทานยา
ทุกวัน
ทุกวันตอนนี้ยากินง่ายฮะเหลือกินวันละเม็ดเท่านั้นเอง
ค่ะ วันละเม็ดทุกวัน
ฮะ
ไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะคะก็ดูง่ายเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าอาจารย์มาในฐานะของท่าน
ใช่ครับ
รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยนะคะตัวอย่างที่อาจารย์บอกได้ว่ามีบริการให้ต่างๆมากมายเลยแล้วกิจกรรมล่าสุดที่เพิ่งจัดไปเห็นว่ามีกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีใช่ไหมคะอาจารย์
ครับปีนี้ก็วัน โรคเอดส์นะครับ
ค่ะ
ก็ทางศูนย์วิจัยก็มีงานที่จัดอยู่ประจำแล้วก็คือ
ค่ะ
งานเทียนส่งใจ
ค่ะ
ปีนี้เราก็มีการจัด3วันนะครับปกติจัดวันเดียว
อืม อ๋อค่ะอาจารย์
นะครับ ปีนี้เราก็จัด วันที่1วันที่2วันที่3นะครับจัดที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ค่ะอืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ปีนี้เราก็จะเน้นเรื่องของให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
HIV AIDS แล้วก็เรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับเด็กวัยรุ่น
ค่ะ อา
นะครับ ช่วง3วันที่เราจัดเนี่ยเราก็จะมีศิลปินนะครับจากแกรมมี่
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาวนกันนะครับให้ความรู้แล้วก็เล่นเกม
อืม อืม
แล้วก็ให้ จัดกิจกรรมนะครับให้เด็กๆที่เป็นเด็กมัธยมเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมกันแล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
HIV AIDS แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืมนะคะซึ่งดีมากๆเลยค่ะอาจารย์เพราะอาจารย์บอกว่าผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยมีอายุที่ค่อนข้างลดลงก็จะเป็นกลุ่มในน้องๆเยาวชนด้วยแล้วก็ Influencer ต่างๆเอาจริงๆคือน้องๆเขาชอบ เขาถูก influence ได้โดยคนกลุ่มนี้มากแล้วเขาก็ชอบชื่นชมนะคะแล้วก็สามารถเป็น
ครับ
Influencer ได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใด ที่สนใจนะคะถึงแม้งานจะจัดไปแล้วแต่คิดว่าน่าจะมีในช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆของ Influencer ต่างๆนี่แหละน่าจะอยู่ในของท่านน่าจะลอง search ดูได้นะคะว่ามีกิจกรรมอะไรที่เราสนใจก็ตามดูย้อนหลังกันได้ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะสุดท้ายค่ะอาจารย์ขาอยากให้อาจารย์ฝากค่ะถึงเรื่องของ เรียกว่าเป็นการป้องกันดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ เป็นยังไม่ได้มีเชื้อ
ครับ
รวมถึงคนที่มีเชื้อแล้วก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพยังไงบ้างเรียนเชิญค่ะอาจารย์
ครับ ครับก็ในปัจจุบันนะฮะเรื่องของวิวัฒนาการของการป้องกันแล้วก็รักษา HIV เนี่ยนะครับเรา พัฒนาไปอย่างทันสมัยเลยนะครับ คนที่มีความเสี่ยงที่จะไปติดเชื้อเนี่ยนะครับเราก็จะมีอุปกรณ์หรือว่ามี tools ต่างๆที่จะป้องกันไม่ว่าการใช้ยา PrEP นะครับการใช้ถุงยางอนามัยนะครับแล้วก็ในคนที่ ไปเสี่ยงมาแล้วแล้วก็คิดว่าตัวเองอาจจะติดเชื้อ HIV อยู่เนี่ยนะครับการเข้าถึงวิธีการรักษานะครับก็ในปัจจุบันเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมนะครับแล้วก็ยาที่รักษาเองก็มีผลข้างเคียงน้อยนะครับถ้ารักษาเร็วนะครับคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นแล้วก็สามารถ ใช้ชีวิตใกล้เคียงได้คนปกติครับ
ค่ะไงวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในรายการในวันนี้ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะเรื่องราวของ HIV หรือว่า AIDS นั่นเองนะคะหวังว่าจะเป็นความรู้นะคะแล้วก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำให้เราสามารถป้องกันแล้วก็เท่าทันเจ้าเชื้อ HIV หรือว่า AIDS ได้ค่ะแต่แน่นอนคุณผู้ชมค่ะถึงแม้วันนี้จะหมดเวลาแล้วสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจะสับเปลี่ยนมาเป็นประจำในรายการคุยกับหมอค่ะวันนี้จุ๊บจิ้มและคุณหมอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีครับ